ดูนะคะ สังเกตนะว่า คุณน่ะธาตุรู้เนี่ยมันสามารถรู้ การเคลื่อนไหว ได้อย่างชัดเจน รู้ความรู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยจริงไหม เนี่ยถ้าคุณทำอย่างนี้ได้เนี่ยก็เท่ากับฝึกให้ตัวเองอยู่ติดบ้าน พออยู่ติดบ้านได้เช่นนี้แล้วเจอรี่มันจะเข้า ประตูบ้านเข้ากำแพงบ้านของคุณเนี่ยไม่ได้ จำภาพนั้นได้ไหมคะแมวทอมเนี่ยปิดประตูใส่หน้าเจอรี่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณมีเจอรี่ปัญหานะที่มันเจ็บปวด อาจจะไม่เจ็บปวดอะแค่เรียกว่ามันหนักๆหนึบๆนวงๆไม่อยากให้เข้ามาอยากจะให้ข้างในเนี่ยมันใส มันใสแจ๋วมันว่างมันโล่งมันโปร่งมันเบามันสบายจริงๆอะ ใช่ไหมคุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปรอ ให้เหตุการณ์ชีวิตเนี่ยให้คนอื่นมาสร้างให้ว่าโอเคถ้าลูกคนนั้นน่ะนะมันจบแล้วนะมีงานมีการทำเราก็จะสบาย นะหรือว่ารอให้ลูกแต่งงานเป็นฝั่งเป็นฝาแล้วเราก็จะสบายตอนนั้นน่ะเราค่อยมาเจอโล่งโปร่งเบาสบาย คุณจะคิดอย่างนั้นไม่ได้คุณรอวันตายเลยอาจจะไม่เจอวันเช่นนั้นก็ได้ คุณจะต้องรู้ว่ามันมีทางลัด มันมีทางลัดพระพุทธเจ้าให้ทางลัดกับเรามา ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถ มีจิตใจที่โล่งโปร่งเบาสบายสงบสุข เนี่ย มีทางลัด นะคะมีเครื่องมือ ที่ให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงสภาวะนั้นได้อย่างง่ายๆเครื่องมือนั้นเนี่ยก็คือสติปัฏฐาน เครื่องมือนั้นคือพาตัวใจกลับบ้านนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ นะคะเนี่ยเพียงการฝึกที่จะให้ธาตุรู้หรือตาใจของเราอะนะมองมายังการเคลื่อนไหวที่มันรุนแรงอย่างเงี้ย กำลังเคลื่อนเนี่ยเร็วด้วยก็ไม่ถึงกับเร็วอะไรมากหรอกแต่ว่ามันก็เด่นมันก็เด้งขึ้นมามันชัดเจนเลย เห็นไหมชัดเจน ตรงนี้แหละตัวใจถูกผลักเข้าบ้าน สติปักลงที่ฐาน พอมันปักลงที่ฐานได้มันอยู่ติดบ้านแค่นี้ พวกเจอรี่ขยะทั้งหลาย มันก็จะซาลง เจอรี่ที่เอาปัญหาหลอกขอกแขกที่ทำให้เรารู้สึกหนึบหนึบนวงนวงหนักหนัก นะคะมันก็จะหายไป คุณก็จะสามารถเจอกับความโล่งโปร่งเบาสบายสุขสงบ ได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้น พอใจของคุณสงบเนี่ยนะร่างกายเนี่ย มันก็จะแข็งแรง นะมันก็จะมีพลังที่จะไปต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บได้ดีขึ้น แต่ถ้าใจของคุณเนี่ยนะอ่อนปวกเปียกไม่สบายใจอยู่บ่อยคิดมากฟุ้งซ่านอยู่บ่อย นะคะวิตกกังวลไอ้โน่นไอ้นี่อยู่บ่อย นะคะพลังงานลบเหล่านั้นน่ะมันก็ไม่ดีในตัวคุณน่ะ พลังงานลบเหล่านั้นมันก็จะมามีผลต่อเซลล์ในร่างกายของคุณ เข้าใจไหมทำให้ โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันมาได้ง่ายขึ้น เพราะว่าเรื่องของพลังงานเนี่ยมันมีอำนาจเหนือสสาร Mind over matter เนี่ย นะคะ พลังงานน่ะมันมีอำนาจเหนือสสารฉะนั้น อย่าปล่อยให้ใจของตัวเองหงุดหงิดรำคาญคิดมากฟุ้งซ่านวิตกกังวลอยู่กับเรื่องอะไรอย่างเรื้อรัง ตรงนี้เป็นเรื่องไม่ดีอย่างยิ่ง นะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่โชคดีมหาศาลของพวกคุณละ ที่คุณเนี่ยมาพบกับความรู้ของพระพุทธเจ้า นะที่จะช่วยคุณสามารถเอาขยะของเจอรี่ ดำๆพวกนี้เนี่ยออกไปได้ แต่คุณต้องลงทุนหน่อย อย่างวันนี้มานั่งฟังตรงนี้ก็เป็นการลงทุนขั้นแรกล่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณก็จะต้องเอาความรู้วันนี้เนี่ยกลับไปแล้วก็ไปฝึกทุกบ่อยทุกบ่อยฝึกบ่อยๆอยากจะขับรถคันนี้เป็นคุณจะต้องฝึกขับบ่อยๆนี่คือการลงทุน แต่การลงทุนอันนี้เนี่ยคุณจะได้ตลอดชีวิต ลงทุนที่จะขับรถคันนี้เนี่ยฝึกทักษะเนี่ย ทักษะที่จะขับรถยี่ห้อสติปัฏฐานนี้ ถ้าคุณขับรถคันนี้ได้แล้วคุณจะขับได้ตลอดชาติ แม้ตายแล้วคุณก็ยังไปขับต่อได้ แต่ถ้าคุณขับโตโยต้าคุณขับเบนซ์คุณขับ บี เอ็ม อ่ะคุณ นะคุณก็ขับได้แค่ชาตินี้อ่ะชาตินี้คุณก็ขับได้แค่ นะอายุแปดสิบเก้าสิบคุณก็ไม่ค่อยขับแล้วรถน่ะ เข้าใจไหมมันยังมีจำกัด แต่รถคันยี่ห้อสติปัฏฐานแม้ตายแล้วคุณก็ยังไปขับต่อได้ ที่จะหาความสุขให้กับตัวเองได้ ฉะนั้นมันจึงเป็นการ ลงทุนที่คุ้มมาก คุ้มค่ามาก ฝึกทักษะตรงนี้ ทักษะที่จะพาให้ตัวเองไปสู่ วิมุตติสุข โล่งโปร่งเบาสบาย นะคะฝึกบ่อยๆขอให้ทุกท่านยืนตรงค่ะ ยืนตรงแล้วก็ดูนะคะ ฮึ่มๆเนี่ย สังเกตนะคะว่า กายของคุณตอนนี้ ไม่วิเวก ไม่วิเวกเพราะว่ามันมีอาการหึ่มๆที่มือที่แขนหลังจากการ เขย่าการตบลม แต่ใจของคุณน่ะวิเวกไหมลองดูนะ ใจวิเวกก็คือใจที่มันโล่งโปร่งเบาสบาย ไม่มีเจอรี่ มันเงียบมันสงบ ถ้าที่เราทำนะคะ กายของเราไม่ได้วิเวก เรามีการเขย่าแขน ใช่ไหม การตบลม นะหมุนไปมา แต่ถ้าทำอย่างถูกหลักการของสติปัฏฐาน คือเอาสติ ปักที่ฐานแล้ว ใจของคุณ จะวิเวก เพราะถ้าทำถูกหลักการแล้วเจอรี่ จะน้อยลง พอเจอรี่น้อยลงจนกระทั่งมันหายไป ใจของคุณก็จะวิเวก วิเวกก็คือสงบ คือวิมุตติสุข วิมุตติ สุขก็คือสุขจากการหายไปสงบระงับหายไป ของความคิด หรือเจอรี่ เข้าใจนะคะ อ่าทุกท่านนวดขมับค่ะ นวดใบหู ตบใบหน้า ตบแขน อีกข้างหนึ่ง ตบท้อง อ่ะตบข้างหลัง นะ อ่ะตบขา ตบลงไปข้างล่างเลยนะคะ ตบให้ทั่ว ตบให้ทั่ว อ่าโอเค เสร็จแล้ว ยืนตรง ดูความแตกต่างนะคะ กายไม่ได้วิเวก มันหึ่มไปหมด แต่ใจคุณนิ่งไหม ใจเงียบไหม ถ้าใจนิ่งเงียบ ตรงนั้นน่ะใจของคุณน่ะวิเวก วิเวกคือการเงียบ สุข คือเรามักคิดว่าเราต้องนั่งเฉยๆดูแต่ลมหายใจ ใจถึงจะนิ่งได้ แต่มันไม่จำเป็น ถ้าคุณง่วง นั่งแล้วมันง่วง นะคะ ถึงแม้นั่งเฉยๆ ใจคุณก็ไม่วิเวก คุณหลับไปเลย ใช่ไหม ทีนี้เราก็มาเปลี่ยนท่าใหม่ ที่จะไม่ให้ความหลับเข้ามา ถ่วงเรา เราก็ยืนเนี่ย ใช่ไหม เขย่าแขน ตบลม ตบตัว กายไม่ได้วิเวก แต่เราทำอย่างถูกหลักการ ของสติ ปัฏฐาน ใจของเราจึงวิเวกได้ คือสงบได้ ไม่ต้องงงนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไปเจอใครที่บอกว่า โอ๊ยสอนอย่างนี้ไม่ถูก มันไม่เป็นไปตามประเพณีนี่ มันต้องนั่งเฉยๆ หรือไม่งั้นก็เดินจงกรมเท่านั้น นั่งขัดสมาธิดูลมหายใจ กับการเดินจงกรม เป็นเพียงสองวิธีการ ในหลากหลายวิธีการที่เราทำได้ แต่สองวิธีการนั้นน่ะคือนั่งเฉยๆกับเดินจงกรมเนี่ย มันเป็นการสอนที่ส่งทอดกันลงมาตามประเพณี แต่สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่ ถึงแม้มันไม่ได้เป็นเทคนิคที่เป็นไปตามประเพณีก็ตาม แต่ เราทำถูกหลักการของสติปัฏฐาน เราทำถูกหลักการน่ะ ที่จะผลักให้ตัวใจเข้าบ้าน ผลที่ออกมาได้จึงเหมือนกัน คือใจของเราวิเวกได้ วิเวกคือสงบ แม้กายไม่ได้วิเวกก็ตาม อันนี้พูดเผื่อเอาไว้นะคะ เผื่อใครเนี่ยไปเจอ คำถามเช่นนั้น อ่าโอเคนะคะ ขอให้ทุกท่าน มองข้างในนะ อีกครั้งหนึ่งว่ามันนิ่งมันเงียบไหม หายใจลึกๆ แล้วก็ค่อยๆลืมตาได้แล้วค่ะ อ่ะเชิญนั่งค่ะ